สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้สอนทำคัพเค้ก ใช้ริบบิ้นทั้งหมด สาม ชุดนะคะ ชุดแรกความยาว ยี่สิบหก นิ้ว สี่ เส้นค่ะ ใช้สีขาวนะคะทำตัวเค้ก แล้วก็ ริบบิ้นสีนะคะ อันนี้เลือกตามชอบเลย ความยาว สิบหก นิ้ว หนึ่ง เส้น หนึ่ง เส้นจะทำเป็นลายถ้วยคัพเค้กตรงนี้ค่ะ ด้านปลายหนึ่งด้านนะคะ ติดกระดาษกาวสองหน้าไว้ แล้วก็ชุดที่สาม ตัดความยาว สิบสาม นิ้ว สอง เส้นนะคะ เบอร์สอง แล้วก็เอามาแบ่งครึ่ง ใช้ที่แบ่งริบบิ้นแบ่ง ก็จะได้สี่เส้น เราจะมาทำลูกเชอรี่ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมี เส้นดิ้นนะคะ สีเขียวความยาวนิ้วครึ่ง ถ้าไม่มีก็ใช้เป็น ริบบิ้นสีเขียวก็ได้ค่ะ ความยาวตัดประมาณสองนิ้ว นะคะ แล้วก็มา ดัดปลายนิดหน่อย แล้วก็มีกรรไกรเหรียญแล้วก็ปืนกาวนะคะ ทำตัวเค้กกันก่อนนะคะ พับครึ่งริบบิ้น ตั้งฐานสี่ค่ะ เส้นแรกตั้ง เส้นที่สองคล้อง เส้นที่สามคล้องจากด้านล่าง เส้นที่สี่คล้องเข้าห่วงด้านซ้ายค่ะ ปลายริบบิ้นด้านบนก็เอาเข้าห่วง ก็จะได้ฐานสี่ จากนั้นทำฐานแปดค่ะ พับริบบิ้นทะแยงขึ้น ทะแยงขึ้นค่ะ ด้านบนทะแยงลง บนซ้ายทะแยงลงพร้อมกับสอดล็อกริบบิ้นเลย บีบบีบเลยนะคะ แล้วหยิบขึ้นมาสี่เส้น หนึ่ง สอง พาดกันไป สาม พาดไป สี่ พาดไปค่ะ ใช้มือซ้ายประคองนะคะ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งจับ ขวาแรกปล่อยลงค่ะ หยิบด้านล่างขึ้น ปล่อยลง หยิบขึ้น ปล่อยลง หยิบขึ้น ปล่อยลง หยิบขึ้น ด้านบนมีสี่เส้นนะคะ ด้านล่างปลายริบบิ้นโผล่สี่เส้น สี่เส้นนี้ขวาแรกปล่อยลงก่อน ถัดมาสอดเข้าห่วงแรกออกห่วงแรก ถัดมาเข้าห่วงแรกออกห่วงสองสอดลอดเบี่ยงไป เส้นสุดท้ายค่ะ เข้าห่วงแรกผ่านห่วงสองออกห่วงสามสอดลอดไปเลย ได้ทรงนี้ ขยับเข้ามาค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเราจะ ใส่เหรียญเข้าไปเลย แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ ได้ทรงนี้แล้วพลิกกลับด้านค่ะ พลิกกลับด้านเราจะทำการพาดสามนะคะ หยิบขึ้นมา หนึ่งเส้นนับไปหนึ่ง สอง สามพาด หนึ่ง สอง สาม พาดเรียงกันไปเรื่อยๆค่ะ พาดไป พาดไปทั้งหมดห้าเส้นเลย เส้นที่สี่ แล้วก็เส้นที่ห้า เหลือด้านบนสามเส้นค่ะ เก็บริบบิ้น เส้นนี้เอาเข้าห่วงแรกถัดจากเส้นสุดท้ายที่เราพาดนะคะ เส้นถัดมาเข้าห่วงแรกออกห่วงสอง สุดท้ายเข้าห่วงแรกผ่านห่วงสองออกห่วงสาม ก็ดึงให้กระชับแล้วก็พลิกกลับด้านค่ะ พลิกกลับด้านเราจะทำลายคัพเค้กละ จะทำเหมือนดอกมะลิเลยนะคะ จับแปะออกไปก่อน เหลือไว้หนึ่งเส้น จากนั้น จับยกแล้วโค้งลงแบบนี้เลย นะคะ แล้วนับไปหนึ่ง สอง สาม สอดลอดออกมาตรงนี้เลย ดึงขึ้นแล้วพลิกกลับแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็นับหนึ่ง สอง สาม สอด สอดทะลุออกมาเลย ก็ปล่อยไว้หลวมๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็เรียงไปเลย วนไปทางขวานะคะ จับยกขึ้น พลิกลงแล้วก็อ้อมเส้นนี้เส้นแรกอ้อมมา แล้วสอดเรียงกันมาเลยค่ะ พอเรียงกันมาเส้นริบบิ้นก็จะต้องโผล่เรียงกันออกมาด้วยนะคะ แล้วก็ อ้อมแบบนี้ไปทั้งหมดให้ครบแปดเส้นเลยค่ะ ครบแปดเส้นนะคะ เช็คปลายริบบิ้นออกมาครบ ทีนี้เราก็ดึงค่ะ ค่อยๆดึงทีละเส้น ได้แล้วนะคะ ก็พลิกกลับด้านเก็บริบบิ้นกัน นับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สอดเก็บ ริบบิ้นจะเหลือเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนที่เราโค้งทำกลีบมันจะต้องเหลือพื้นที่ไว้ แต่ถ้าใครชำนาญแล้วสามารถตัดให้สั้นลงอีกเล็กน้อยได้ นี่ค่ะ แล้วก็ทำลายถ้วยคัพเค้กกันนะคะ คว่ำลงค่ะ แล้วสอดขึ้นไป ประมาณนี้ แล้วก็โค้งริบบิ้นลง โค้งริบบิ้นลงสอดย้อนกลับมาตรงนี้นะคะ วิธีการนะคะ เราจะสอดหลังเส้นที่เราเก็บขึ้นไป นี่ค่ะ ใช้นิ้วนิ้วโป้งกดดูก็ได้ มันจะได้ทะลุนะคะ ถ้าเราสอดไปด้านล่างสุดริบบิ้นมันจะไม่ทะลุค่ะ เราต้องขยับออกมาหนึ่งชั้นนะคะ นี่ค่ะ เอามือดันไว้ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ มันจะได้โผล่ออกมาช่องนี้เลย แล้วเราก็ดึง จากนั้นเราก็พลิกขึ้นไปเหมือนเดิม แล้วก็ไปสอดเหมือนเดิม สอดหลังเส้นที่เราเก็บขึ้นไปนี้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าตัดโผล่นิดนึงมันจะมองเห็นง่าย ก็สอดมา ให้ทะลุเนี่ยค่ะ สอดวนไปเลยให้ครบ นี่ค่ะ พอครบแล้วเราก็เก็บริบบิ้นขึ้นไปค่ะ จากนั้นก็จัดตรงนี้นะคะ ให้มันตรงกับ มุมพอดี แล้วก็ บีบ นี่ค่ะ ได้แล้ว ทีนี้ก็มาทำ ลูกเชอรี่กันค่ะ ลูกเชอรี่จะทำเหมือนกับ มะเขือเทศเลย นะคะ พับครึ่ง ตั้งฐานสี่ เส้นแรกตั้งเส้นที่สองคล้องนะคะ เส้นที่สามคล้องจากด้านล่าง เส้นที่สี่คล้องเข้าห่วงด้านซ้าย ปลายริบบิ้นด้านบนก็เอาเข้าห่วงอีกรอบหนึ่ง จากนั้นทำฐานแปดค่ะ พับขึ้น ทะแยงขึ้นไปค่ะ ด้านบนทะแยงลง บนซ้ายทะแยงลงพร้อมกับสอดล็อกริบบิ้นค่ะ จากนั้นนะคะหยิบขึ้นมาสี่เส้น หนึ่ง สอง สาม สี่ พาดทับกันไปแบบนี้ค่ะ มือซ้ายประคองนะคะ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งหยิบ ขวาแรกปล่อยลง หยิบด้านล่างขึ้นมาแทน ปล่อยลงอีกค่ะ หยิบขึ้น ปล่อยลง หยิบขึ้น ปล่อยลง แล้วก็หยิบขึ้นค่ะ ด้านบนมีสี่เส้น ด้านล่างปลายริบบิ้นโผล่สี่เส้นนะคะ ขวาแรกปล่อยลงก่อน เส้นถัดมาสอดเข้าห่วงแรกออกห่วงแรก ถัดมาอีกเข้าห่วงแรกออกห่วงสอง สุดท้ายค่ะ เข้าห่วงแรกผ่านห่วงสองออกห่วงสามสอดลอดเบี่ยงไปเลย จากนั้นก็ดึงปลาย เรียบร้อยแล้วพลิกกลับด้านค่ะ พลิกกลับด้านเราจะทำการพาดสีนะคะ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ แล้วก็เรียงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ พาดเรียงกันไปเลย พาดไปทั้งหมดสี่เส้นค่ะ เหลือด้านบนสี่เส้น เราก็สอด เก็บกันนะคะ เข้าห่วงแรกถัดจากเส้นสุดท้ายที่เราพาด แล้วก็เก็บมาเรื่อยๆ เข้าห่วงแรกออกห่วงสอง ถัดมาเข้าห่วงแรกผ่านห่วงสองออกห่วงสาม สุดท้ายค่ะ เข้าห่วงแรกผ่านห่วงสองผ่านห่วงสามออกห่วงสี่ จากนั้นพลิกกลับด้านค่ะ เก็บริบบิ้นกัน นับหนึ่ง สอง สาม ถ้าทำชำนาญแล้วนะคะ ตัดริบบิ้นให้สั้นกว่านี้ได้เลย อันนี้สำหรับมือใหม่ถ้าตัดสั้นมันจะ มันจะหลุดง่ายนะคะ เพราะเส้นมันเล็ก จากนั้นก็ ทีนี้เรามาตกแต่งคัพเค้กกันนะคะ ได้ลูกเชอรี่แล้ว ก็เอาเส้นดิ้นมายิงปืนกาวตรงปลาย ขั้วเชอรี่นะคะ เราใส่ไปด้านที่ใหญ่กว่านะคะ ด้านเล็กกว่าเป็นก้น เป็นก้นลูกเชอรี่ นี่ค่ะ ได้แล้วก็ แปะลงไปตรงนี้ เรียบร้อยค่ะ